สวัสดีครับเพชรจีจ้าครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงครับชัยชนะในครั้งนี้มันเป็นไปตามที่ น้องคาดไว้เปล่าครับ
ค่ะ ก็ ตามคาดไหมก็ถือว่า ถ้าเราชนะก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะวันนี้คือ เรามารู้ตัวได้ 2-3 วันแล้วก็ ไม่ได้เตรียมความพร้อมมากขนาด 100% นะคะ
วันนี้นี่ประมาณเท่าไหร่ครับถ้าพูดถึงความพร้อมในไฟต์เนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ 70 70-80% ค่ะ
อ๋อ 70-80% นะ
ค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้เร่งเรื่องการซ้อมแบบว่าถึงขั้นสูงสุดอะค่ะ
ช่วยเปรียบเทียบเกมระหว่างคราวที่แล้วที่เราต่อยนะฮะกับคราวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
มันต่างกันยังไงนอกจาก ยกแรกกับยกสาม
ค่ะ ก็ต่างกันค่ะ เพราะว่าหนูก็ แบบชนะน็อกมายกด้วยยก1ยก2ด้วยค่ะ มันก็ต่างตรงที่ว่าเรายังไม่เคยขึ้นยก3ค่ะ ยังไม่เคยต่อยในระยะยาวๆหลายๆยก
นี่สามยกนี่ถือว่าเป็นเกมยาวคุณแล้วเหรอ
ก็ค่อนข้างที่จะเยอะละเยอะเยอะที่สุดแล้วค่ะวันนี้ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
กี่ไฟต์แล้วเนี่ยที่ต่อยไม่ครบยกเนี่ยกี่ไฟต์แล้ว
ปกติ ก็4ไฟต์ติดกันแล้วค่ะ
สี่ไฟต์ติด
ใช่ ก็ตั้งแต่มาชกครั้งแรกในวันลุมพินีค่ะ
พูดถึง เซเลสนะฮะ
ค่ะ
ไฟนี้เป็นไงครับเขา
ค่ะ ก็ไฟต์นี้เซเลสหนูก็ได้ดูคลิปที่เขาชกมา ก่อนๆค่ะ หนูก็เห็นเขาเป็นนักชกที่แข็งแรงแล้วก็มีความทนมากเลยค่ะ ทนแล้วก็ใจสู้มากๆค่ะ เขาก็แข็งแรงค่ะ แต่ว่าวันนี้เขาก็ไม่ค่อยออกอาวุธเท่าไหร่ค่ะ เขาเหมือนป้องกันตัวมากกว่าค่ะวันนี้ค่ะ ป้องกันตัวแล้วก็อาจ
คือเขา
จะรอสวนหนูด้วยค่ะวันนี้
คือรอ
รอสวนเวลาถ้าหนูจังหวะที่หนูเดินไปค่ะ เขาก็อาจจะรอสวนหมัดอะไรแบบประมาณนี้ค่ะ
เราหมดด้วยอะไรประมาณนี้ป่ะ
เราก็เอาอาวุธไปด้วยแล้วก็คือเหมือนหนูก็ออกอาวุธเยอะกว่าเขาอะค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้แรงอยู่ค่ะ
หมดไหม
มันก็ไม่ได้หมดแรงขนาดนั้นค่ะ มันก็หายใจปกติแต่ว่าเราเหมือนเร่งความหนักไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ค่ะ เพราะเราจากการฝึกซ้อมเราไม่ได้เร่งมา มันก็เลยทำให้เราอาจจะยังไม่หนักแน่นพอค่ะ
แล้วเขาแตกนี้ตั้งแต่ยกที่เท่าไหร่ครับ
หนูคิดว่าน่าจะยกที่2ค่ะ แตกตรงนี้ก่อนนะคะน่าจะเป็นข้างบนค่ะ
อ๋ อแตกตรงหัว
ใช่ค่ะ
แล้วแผลที่โดนจับคือ
คือจังหวะที่หนูเขาหมัดมาค่ะ แล้วหนูก็เตะ เข้าตรงแข้งพอดีเลยค่ะ ก็เลยแตกเลยค่ะ
เขาแตกตรงบริเวณไหนที่จับ
ตรงนี้ครับ จมูกค่ะ
อ๋อตรงจมูกเหรอ
ก็แตกมาแบบนี้ค่ะพอ
อ๋อแตกเป็นเหมือนขวางเลยใช่ไหม
ค่ะ
แผลเป็นไงครับฉกรรจ์ไหมครับ
ก็ยังไม่ได้เห็นชัดเจนค่ะแต่ว่าก็เห็นแตกเลือดไม่หยุดเลยค่ะ
อ๋อยังไม่ชัดเจน
แล้วเขาก็เลยยุติการชกค่ะ
พูดถึงอนาคตที่เรา ตั้งเป้าไว้หน่อยครับ
ค่ะ ก็อนาคตที่หนูตั้งเป้าไว้ค่ะ หนูก็อยากจะมีโอกาสขึ้นชิงแชมป์ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องมีร่างกายที่พร้อมกว่านี้แล้วก็ฟิตกว่านี้ค่ะ ถ้าร่างกายเราพร้อมแล้วก็เราก็ฟิต มีความแข็งแรง หนูก็มั่นใจในการฝึกซ้อม แล้วก็จะมั่นใจในการชกด้วยค่ะ ค่ะ
ก็สภาพร่างกายที่บอกว่าเนี่ยอาจจะมา 121 นะครับ ก็ไฟหน้าถ้าเกิดต่อยว่า
ค่ะ
115 ยังสบายๆอยู่ครับ
ค่ะ ไฟนี้เราก็มาในรุ่น catchweight ค่ะ ต่อยน้ำหนักปล่อยๆเลยค่ะ คือเรารู้ตัวก็คงทำน้ำหนักไม่ทันนะคะ ก็เป็น 121 ค่ะ แต่ว่าปกติก็ชก 115 ค่ะ แล้วก็ไฟต์ถัดไปก็ชกใน weight เดิมค่ะ แล้วก็จะเตรียมความพร้อมมา 100% แน่นอนค่ะ
แล้วในเวท 115 นี่น้ำหนักทำเยอะไหมครับน้องเพชรจีจ้า
ค่ะ 115 ก็ประมาณ 2-3 โลค่ะ 2 โล 3 โลประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเราฝึกซ้อมหนักแล้วก็ลดลงด้วยค่ะ แล้วก็แต่เราก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆด้วยค่ะ
พอผ่านไฟนี้ไปแล้วนี่ตั้งเป้าอนาคตไว้หรือว่ามีเล็งหมายเขาไว้เป็นพิเศษไหมครับ
ใช่ ค่ะ ก็อนาคตนี่คือหนูเล็งไว้สูงสุดอยู่ค่ะ คือเขาเป็นแชมป์ค่ะ อยากจะชกกับที่เป็นแชมป์อยู่ค่ะ หนูก็อยากจะไปท้าชิงเขาค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องแข็งแรงค่ะ เพราะว่าเขาก็เป็นแชมป์แล้วเขาก็เป็น the best แล้วก็เขาแข็งแรงค่ะ แล้วก็เขายืนได้ครบ5ยกด้วยค่ะ
ถ้างั้นในไฟต์หลังที่เราไม่ทราบว่าทางเพชรจีจ้าได้ดูไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
ที่อลิกาเซียต่อยกับที่ขึ้นมาชิงสมิ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ล่าเป็นไงครับ
ค่ะ ก็อาริเซียที่ขึ้นชกกับสมิลาค่ะ ตอนแรกหนูก็ตกใจค่ะ เพราะว่าเขาเหมือนข้ามรุ่นข้าม weight ไปชกกับสมิลาคือรูปร่างเขาสูงแล้วก็ยาวค่ะ ทางอาริเซียเขาก็เสียเปรียบรูปร่าง แต่ด้วยที่เขาแข็งแรงแล้วก็ใจเขาก็สู้ค่ะ หนูก็เลยคิดว่าเขาน่าจะชกกันได้ค่ะ แต่มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะอาริเซียอาจจะหมัดหนักหรือว่าอะไรนี้ก็อาจจะ แต่ว่าหนูก็ดูคลิปเขาชกค่ะ แล้วก็คือก็อาริเซียเต็มที่แล้วค่ะ หนูเห็นเขาเต็มที่แล้ว แต่ก็ต้านทานความใหญ่ความสูงไม่ไหวค่ะ ก็ใช่
ครับ ต่อครับ
เป็นทางด้านสมิลาค่ะ ที่รับชัยชนะ
แล้ว ถ้าพูดถึงเนี่ยเปรียบเทียบฟอร์มอะระหว่างไฟต์ที่แล้วไฟต์นี้ของเราเนี่ย
ค่ะ
กับไฟต์ล่าสุดของอลิกาเซียเนี่ยอลิเซียเนี่ยเป็นไงครับ
ค่ะ
เราคิดว่าเราพอจะขึ้นชิงแชมป์ได้อย่าง
ค่ะ ค่ะ ก็ผลงานจากไฟนี้ค่ะ หนูก็คิดว่าหนูยังแข็งแรงยังไม่พอค่ะ เพราะว่าเขามีความแข็งแรงมากๆเลยค่ะ แต่เป้าหมายสูงสุดหนูก็ต้องเจอเขาให้ได้ค่ะ อาเลเซีย เพราะว่าหนูก็อยากจะไปขึ้นชิงแชมป์ถ้ามีโอกาสค่ะ
ถ้าอย่างนั้นขอสักกี่ไฟต์ดี
ก็สัก <laughs> ก็ยังถ้าไฟหน้ามันคือหนูว่าต้องฟิตความพร้อม 100% หนูคิดว่าไฟหน้ามันดีขึ้นหนูก็มั่นใจขึ้นแล้วค่ะ
เคยมีตั้งเป้าหรือว่าจุดมุ่งหมายเปลี่ยนแปลงไปทางคิกบ็อกซิ่งบ้างไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็มีค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าชกมวยไทยแล้วก็ถ้ามีโอกาสที่จะให้ชกในคิกบ็อกซิ่งค่ะ ในรุ่น 115 หนูก็พร้อมที่จะขึ้นชกค่ะ เพราะว่ากติกามวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่อาจจะไม่มีศอกอะไรเงี้ยไม่มีศอก ไม่มีจับขาไม่มีแทงเข่าเยอะค่ะ แต่ก็ต้องเรียนรู้เพิ่มค่ะ เพราะว่าเราต้องมีความเร็วแล้วก็สเต็ปเท้าเร็วๆค่ะ
เหมือนเรามีทักษะในการใช้หมัดอยู่แล้วด้วย
หมัดก็มีทักษะของด้านมวยสากลเข้ามาค่ะ เพราะว่าหนูก็ไปฝึกมวยสากลหลายปีค่ะ
กับสแตมครับกับสแตมเจ้าของแชมป์ ONE ในรุ่นอะตอมเวทนะฮะวันล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
เราเคยชกกับเขาด้วย
ค่ะก็พี่สแตมหนูก็ขอยินดีกับพี่เขาด้วยค่ะเพราะว่าพี่เขาเป็น ถึงระดับแชมป์สาม หลายอย่างเลยสามเส้นใช่ไหมคะ
สามกติกา
ตามกติกา
ใช่สามกติกาค่ะก็ อนาคตก็ไม่แน่หนูอาจจะได้เจอพี่เขาค่ะ ก็ยังไม่แน่ค่ะถ้ามีโอกาสใช่
ถ้าเจอนี่เป็นในแบบไหนดีครับ
ก็น่าจะเป็นหนูคิดว่าน่าจะเป็น muay thai มากกว่านะในความคิดค่ะแต่ว่าก็คงรอโอกาสแล้วก็ในอนาคตค่ะยังไม่ทราบเลยค่ะตอนนี้
ครับ ก็ไฟนี้จบลงแบบสวยงามครับสมฉายา
ค่ะ
The Queen จริงๆ อยากจะฝากบอกอะไร FC ที่ติดตามรอเชียร์เราอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะก็อยากจะ ฝากแฟนมวยแล้วก็แฟนคลับ FC ทุกคนค่ะก็ช่วยติดตามหนูด้วยค่ะเพชรจีจ้าค่ะในไฟต์หน้าหนูก็จะแข็งแรงแล้วก็ฟิตให้ 100% ค่ะแล้วก็หนูจะทำให้ กลับมาแล้วก็ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าไฟต์นี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยดีค่ะแต่ไฟต์หน้าดีขึ้นแน่นอนค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจหนูมาโดยตลอดด้วยค่ะ ค่ะแล้วก็ หนูก็อยากจะขอขอบคุณค่าทีมงานวีนัมแล้วก็ โค้ชทุกคนด้วยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณท่านสมชายภูสวัสดิ์ค่ะที่ให้การสนับสนุนหนูด้วยค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ยอดเยี่ยมมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ